เอ้า เจ้าคือขับจั่งซั้น เอาจั่งซั้นเลยบ่ ไอ้ข้างหน้าเป็นโค้งนะเว้ย แล้วปาดหน้าเขาพร้อม โอ้โห
เบรกกันอีก โอ้ ยังวะ
ครับ คือขับน่าเกลียดแท้ครับ ทะเบียนหลังก็บ่เห็น นี่ก่อนขึ้นไอ้มออนุสาวรีย์ครับผม ทั้งๆ มีรถสวนมาอยู่ เพิ่นก็แซงขึ้นมานะครับ นี่ ประมาณนี้ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย รถใหญ่ครับ แบบนี้ก็เกิดเหตุมาก็เดือดร้อนชาวบ้านชาวช่อง จะแซงขึ้นไปอีกนะ เพิ่นสิฟ้าวไปไสวะ โอ้ ตำรวจตั้งด่านได้แม่ข้างหน้า
มันจะมีกล้องตรงนี้เนาะ
คือเพิ่นสิฟ้าวไปไสนะ เอา คือที่อัดคลิปนี่คือเห็นตาโดนแล้ว ก็เลยลองจับเบิ่ง เอา เพิ่นบ่คิดว่าเพิ่นจะแซงขึ้นมาแบบนี้อีหลี แล้วก็เบิ่งนี่เป็นมอ ซึ่งตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุดเลย
เส้นทึบนะครับ แซงไม่ได้
นี่เส้นทึบด้วยนะนี่ โอ้ย ลูกพี่เอ้ย ใจเย็นๆ เอา เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ พี่ใหญ่ก็ดูเบิ่งว่า โอ้ เจ้าเอ้ย เจ้า อ้าว ขับขี่ปลอดภัยกันทุกท่าน หมู่เพิ่นขับรถอยู่เทิงถนนก็อันตรายอีหลี มีด่านบ่
น่าจะมีนะ
มีใช่ไหม <laughs> ว่าบอกเจ้าหน้าที่สกัดไว้ บ่แม่นเมายาบ่คันนี้ <laughs> เออครับ ปาดหน้าปาดหลังอยู่ อันตรายมากๆ สวัสดีครับผม